ไปครับเรา เล่น ID เจ้าพระยานะครับวันนี้เราก็จะมาเติมโทเค็นหรือเปล่ามี635เนาะ อยากได้สักพันบวก <laughs> อยากได้สักพันบวกก็อยากได้ จริงๆเราอยากได้บัตรนะ เราซื้อตั๋วได้อีกนะซื้อตั๋วได้ประมาณ15ใบอ่ะ <laughs> อันนี้ผมก็เล่นไปประมาณ2ครั้งนะ เล่นไป2ครั้งเหลือ ลูกไฟอยู่ประมาณนี้ ไปลุยกัน อยากได้บัตร ลด คิวนะ ประมาณ1วันนะ เริ่มที่3นะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าบัตรมันอยู่ที่ไหนนะ เวล5นี่ไม่มีแน่นอนนะ เวล10เริ่มที่เวล10นะ อันนี้เป็นบัตรเกี่ยวกับพวกแนวป้องกันเนาะ นี่ผสมเวล15นะ เราอยากได้บัตรพวกนี้นะ เอาไว้ลดคิวตอนจบฤดูกาลนะอย่างอื่นก็ คิดว่าไม่จำเป็นเพราะว่า เราเล่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ได้แบบ4ถ้วยแน่นอน ถ้าเราไม่พลาดนะถ้าเราไม่พลาด จำไปที่3ไปก่อน มันเริ่มแดงที่2นะครับ เอาโทเค็นล่อที่1ไว้ ผมก็ ลบมาสิ อย่างแดงยังย้ำที่2อยู่เอาโทเค็นมาที่1ไอ้ที่3โอเคโทเค็นแดงมันอยู่ที่1กับ2เนาะ ถ้าส่วนใหญ่อะถ้าเวล5เวล10เวล15นะถ้าแดงก่อนเข้าด่านเลข5เนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยผมชอบกดตรงนั้นนะ แล้วมันก็จะได้แบบของบัฟค่อนข้างดีนะ อันนี้ได้โทเค็นว่ะ ส่วนใหญ่เราจะได้การโยนนะคุณบวก3อ่ะ ทีนี้พอแดงอยู่ที่2กับ1เนี่ยเราก็จะพยายามไปกดตรงนั้นมากเนาะ โอ้ย โดนแดงไปเลย อันนี้ผมก็จะเล่นประมาณสัก20โทเค็นนะ เพราะว่าผมอยากได้บัตร ผมจะเล่นประมาณ20โทเค็น สูตรมันคือเจอแดงที่ไหนแล้วนับห่างไป3นะก็คือเราต้องกดที่2ถูกไหม แต่ว่าผมไม่กดหรอกผมกดที่4นี่แหละ แดงยังอยู่ที่3อยู่เอาโทเค็นรอที่2ไว้ ไปลอง1ดูโอ้โหโดนแดงว่ะ อันนี้เรายังไม่ได้บัตรเลยนะ ต้องดูว่าเสียโทเค็นเยอะไหมนะ15อันนี้ผมก็จะไม่เอานะ <laughs> จ่ายแค่6พอ ก็จะไม่สู้ 3เหมือนมันล็อกว่ะ กดปั๊บได้เสื้อเขียว เสื้อปั๊บเลยอ่ะ พยายามไม่กดอันเดิมนะ ช่วง5เลเวลแรกอ่ะ พยายามกดแบบสลับสลับกันนะ โอ้ย ไปกดอันหนึ่ง เพิ่งพูดอยู่มาหมับ น่าจะกด2แต่ก็ไม่กล้าเสี่ยง นะเห็นไหม ได้คูณ3บวก3ออกการโยนบอล โธ่ได้ ไวเกิน เพิ่งเวล5เอง <laughs> แล้วมันไม่มีของที่เราต้องการเนาะ เสียตั๋วไปฟรีๆ2ใบละ เฮ้ย ขอบ้างดิ ขอของบ้างดิ อะไรจะงกขนาดนั้นวะ ดูดิ กดเริ่มที่3ปุ๊บ ใบต่อมาเป็นเสื้อเลย ไม่รู้จะกด1กด3กด4ก็เสื้อหมดเลย กดมั่วๆเลยดีกว่า เกียนดีไหม <laughs> เรียง3ไม่อยากโดนแดงตอนเวล5เลยก่อนเวล5เนี่ย เดี๋ยวจับทางมันก่อนนะ มันเล่น3กับ1อยู่ มันเล่น3กับ1อยู่ มันไปที่4มันไม่ซ้ำอันเดิมเลย อาจจะกลับไปที่1ก็ได้นะ เราย้ำ2ก็ได้มา ไป ย้ำไป2เฮ้ย อันนี้รอดมาถึงเวล10เว้ย เอ้าไม่โดนตั๋วอยู่ ไม่ใช่บัตรฝึก1วันมันอยู่วันที่4แล้ว อยากได้อ่ะ แหมแดงอีกอ่ะ7โทเค็นเถอะ7โทเค็นเยอะๆเยอะๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเสี่ยงนะ <laughs> ไม่เสี่ยงก็ไม่รู้จะได้อะไรละมันเลยเวล10แล้วไง เลยเวล10ก็น่าลองเสี่ยงสักหน่อย สรุปไม่ได้อะไรเลย นี่ก็ต้องกดยอมแพ้ไปนะครับ แล้วก็ของรางวัลไม่คุ้มที่จะ กดจ่ายนะ อย่างมากก็จ่ายประมาณ20โทเค็นนะเพราะเนี่ยผมยังเหลือ600ไว้เล่นน่ะ เหลือตัวอีก2ใบ พรุ่งนี้อีกใบหนึ่งก็3ใบ อันนี้ผมก็จะเกรียนแล้วนะ <laughs> เกรียนแล้วจะหมั่นไส้ละ ผมจะเล่น3 4 1 2อย่างนี้ไปเลยนะ ผมจะเกรียนละ ผมจะกดเรียงกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สัก5เวล10เวลนะ อันนี้มันแล้วแต่เพื่อนจะคิดไอเดียไปนะ ผม โดนแดงผมก็กดสู้ <laughs> คือมันไม่มีใครรู้หรอกว่าตรงไหนมันจะแดงขนาดนั้นนะถ้ามันรู้มันก็ เก่งเกิน ถูกไหม มันไม่มีใครรู้หรอก โธ่ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ถึงเวล10เลยอ่ะ ขอหน่อยไม่ได้เหรอ นี่ตัวไปสุดท้ายแล้ว มี5อัน จะไม่ได้สักอันเลยเหรอ สักเวล30โหดร้ายไปเปล่าวะ คือ ถ้าเราไม่ได้ตั๋วนะ ไม่ได้บัตรลด บัตรฝึก1วันอะสักหลายๆใบหน่อย เราต้องขายนักเตะออกนะ ไม่งั้นจะเหมือนไอดีเทวาที่เราเล่นไปเมื่อกี้ ไม่งั้นแล้วมันก็จะเล่นยากมาก แล้วเสียเขียวไปเกือบแบบ เท่าไหร่อ่ะ 3,000 อย่างเงี้ย 2,000 ป่าวะ น่าจะพันกว่าพัน 2,000 3,000 นั่นแหละ ก็ยังสู้ไม่ได้ อันนี้คือกดมั่วๆตามใจไปนะ โอ้ยอยากได้อันที่สองอะ ไม่ได้ล่ะ พอเวล15ปุ๊บเราสามารถกดตามตำแหน่งโทเค็นได้ พูดปั๊บโดนแดงปั๊บเลย <laughs> มันอ่อยอ่ะ มันอ่อยด้วยโทเค็นน่ะ
การป้องแอนตี้โดรนของไทย ว่ามันแอนตี้โดรนไหมมันมีการคุ้มกันอะไร ซึ่งผมก็ตอบได้อย่างชัดเจนว่าเรามีระบบแอนตี้โดรนที่ดีนะครับและสองคือการที่เราตั้งได้แสดงว่าบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเรามีความสามารถในการ
ให้ผ่านเวล15อยู่เว้ยแต่ไม่ให้บัตรฝึก1วัน กดยังไงก็ไม่โดน บัตร1วัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้
เนี่ยบัตร1วันอยู่ที่3กดยังไงก็ไม่ได้
ให้ท่านเอาโดรนขึ้นตรงนั้นโดรนขึ้นตรงนี้เนี่ย ประมาณได้เลยว่ามันอาจจะเป็นการจ้าง
กดอะไรก็ได้แต่โทเค็นไว้
เพราะฉะนั้นในเมื่อท่านเนี่ยคนไทย ก็จะต้อง รับโทษครับไม่ตกเป็นเครื่องมือแบบท่านรู้ตัวนะครับแล้วไปช่วยกับฝั่งโดรน
โน20เลยวะ
ก็ต้องรับแล้วตอนนี้ประเทศไทยเราก็รู้อยู่แล้วว่า อย่าขึ้นโดรน
โห แจกเขาเพื่อสีฟ้าเนี่ยฮะ
แล้วตรงส่วนตรงหลังที่เราต้องตรวจสอบความ
แหม บัตรอยู่อันที่3
ตามแนวชายแดนก็คือเราไม่ได้เราทำงาน
ดูดิให้แต่ของที่เราไม่อยากได้
ออกมาปกตินะครับแล้วก็
เราอยากได้บัตรนะ มาแล้ว1อัน บัตรอะไรวะ1วัน safeguard โนป้องกันเหรอ
คือเราจะทันเหรอ ทันครับเพราะว่าการคมนาคมของเราเนี่ย มีบทบาทเยอะ
ก็ เวลามันเล่นแบบพอผ่านไปอ่ะพยายามกดย้ำตรงกลาง แล้วก็ออกด้านข้างบ้างอย่างเงี้ย
ของประเทศเศรษฐกิจมันไม่สามารถจะทุ่มกับการ
ย้ำกลางแล้วก็ออกข้างย้ำกลางออกข้าง
ของเราถึงบอกว่า
อย่างไอเนี้ยโทเค็นเลเวล5อยู่1แล้วโทเค็นเลเวล3อยู่2ใช่ไหมแล้วกดเล่นแค่1กับ2นี่แหละแต่ว่ามันก็เสี่ยงแดงนะ
แต่เราสามารถ
แต่ถามว่าจ่ายได้ไหมก็จ่ายได้ตอนนี้เรามี500กว่า แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยจ่าย เฮ้ยบัตรอันที่2ได้บัตร2อันแล้ว อันนี้คืออะไร defending ไอ้เขียว20
ตามแนวชายแดน
อยากได้บัตรอ่ะ
มันก็ไม่ช่วย ฝั่งตะวันตก ก็คือ
ได้แต่โทเค็นโทเค็นก็ได้ เดี๋ยวเอาโทเค็นไปซื้อตั๋วมาเล่นต่อ
ว่าเรา
<laughs>
ต่อไปนี้เนี่ยมันมีภาพข่าวว่า
เล่นอะไร random style
ร่วมกับ สหรัฐอเมริกายืมแรงส่วนร่วมนะครับ ฝ่ายความมั่นคงก็ต้องติดตามว่า
เอากดเพลินๆเนี่ยเวล28แล้วนะ โดยที่ไม่คิดเหตุผลอะไรเยอะแยะ อยากกดไหนก็กด เกรียนๆไป
ให้ เหมาะกับ ที่มีความสามารถที่จะรองรับในทิศทางที่ ความ
โห ได้กล่อง100โทเค็นว่ะ ประมาณ 90-100 นะ อ่ะทีนี้ เนี่ยมันแจกของเยอะแล้วนะ ถือว่ามันแจกของเยอะ มันจะเอาคืนแน่นอน นั่น พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> แดงมาทันที มันเป็นสัญญาณว่าเราต้องพอนะ
สะอาด
เราได้กำไรแล้วนะ
ในการที่จะรับข้อมูล
ครั้งต่อไปน่าจะ ประมาณ 75 โทเค็นมั้ย คิดว่าน่าจะประมาณ 75 นะ แดงครั้งถัดไปอ่ะ
เพื่อลดทอน
กดปุ๊บพูดปุ๊บแดงปั๊บ
การใช้เครื่องมือ
อ๋อ ก็ต้องพอนะ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องพอนะ
ประชาคมโลกว่าเราใช้อาวุธ
ยังเหลือตัวอันหนึ่งอยู่ พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นอีกทีนึง แต่ว่า ได้บัตรมาลดคิว 3 ใบ
ครับ
เยี่ยมนะ เยี่ยมเลย
เลย
ไอ้บัตรฝึกพวกเนี้ย เราใช้
เขาก็ติดต่อกัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมากดดูนะ
สร้างโดยมหาอำนาจ
เอ้ย เดี๋ยวไปกดดูทีเดียว เรามี3ใบแล้ว ตอนนี้เรามี500โทเค็นเนาะ
มาจากฝั่ง
ต้นทุนเราคือ600กว่า 620 กว่านะ
ของฝั่งตะวันออกผมก็เลยอยากจะบอกนี้ว่า แล้วมหาอำนาจทั้งสองประเทศเนี่ยเขารู้
เล่นไป5ครั้ง ถือว่ากำไรนะ ถือว่ากำไรเลย
แต่เขายังติดต่อกันอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของประโยชน์
เพราะว่าเราได้เขียวด้วย
แต่ถามว่าเขาจะจริงใจ
ได้บัตรฝึกด้วย
ไม่ครับ
กำไรนะ กำไรนิดหน่อย แล้วก็ได้ไม่เยอะ
เรื่องเหล่านี้มันเกิดความขัดแย้งของประเทศ
ได้หัวร้อนหน่อยๆ
เรื่องเล่า
แล้วเพื่อนจำได้ว่าผมมีโทเค็นเท่าไหร่ก็ ไปย้อนดูตอนนาทีแรกนะ ผมก็จำไม่ได้ แต่ผมว่ามีประมาณ600กว่า มันน่าจะกำไรประมาณ10-20โทเค็นนี่แหละ ไม่เยอะหรอกเนี่ย660ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะไหนดูดิ มีตัวไหนยังไม่เติมสไตล์ อ๋อ สไตล์เต็มทุกตัวแล้ว เยี่ยม ดีมาก
โดยเฉพาะกับรางไฟ ผมว่าสะสมราง
เอาไว้บูตตอนแข่งพวก
เราสามารถจากช่อง38
สมาพันธ์นะ เพราะว่า อันนี้มันเลยลีกมาแล้วเนี่ย มันจับคู่สมาพันธ์แล้วใช่ไหม เราใส่บัฟไปเลย
เครื่องเดียวและมีสภาพ
กด Quality ปุ๊บ แล้วก็ดูตัวที่น้อยที่สุด ปาร์เกอร์นี่อายุ31แล้ว ใช้ต่อได้ไหมนะ ดูกัน Retire next season ฤดูกาลหน้า แล้วก็มาลุ้นว่า เขาจะอยู่ต่อไหมนะ
เตรียมหาทางลง
ทีนี้ถ้าเราอยากใช้เขาต่อเราก็ต้องอัพมาสักประมาณ140
เสียเปรียบในเชิงข้อมูลข่าวสาร นะแต่ว่า
ซึ่งถ้าเรายัดบัฟมันก็จะยากนะ
คนรับรู้เรื่อง
แต่ก็ ตัวปั้นเด็กน้องใหม่เนี่ย เห็นไหม MRML อ่ะ MRML ตอนเนี้ย DRDL เป็น full back เนาะ ค่อนข้างท็อปของเราต้องอัพปาร์เกอร์นั่นแหละ ยัดบัฟไปที่ปาร์เกอร์ โอเค หมดแล้ว มาดูบัตรก่อน มีกี่บัตรวะ จริงๆเราใช้บัตรไอ้นี้ได้นะ ไอ้บัตรที่ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย Academy Code เนี่ย 7 วัน 8 วัน 3 วันเนี่ย แต่คือ มันต้องข้ามฤดูกาล ที่ผมอยากได้คือผมอยากได้แบบวันสุดท้าย ผมอยากกดวันสุดท้ายไง แล้วมันก็ข้ามไปประมาณ ครึ่งวันวันกว่าอย่างเงี้ย ผมมีกี่วันวะเนี่ย 2 3 4 มี4อันเนาะ 4อันก็ใช้ได้4ตัว โอเคยู ถ้าแบบนี้เราไม่ต้องขายนักเตะออกนะ 4ตัวอ่ะ 4ตัวก็เกือบครึ่งทีมแล้วอ่ะ แล้วเรามีตัวยืมตัวหนึ่ง ตัวยืมน่าจะชื่อฮาร์เดอร์เปล่าวะ เนี่ย ตัวนี้ตัวยืมจาก บัตรพรีเมียม ก็เหมือนเรามีแค่10ตัวในทีม เรามีแค่มี11ตัวใช่ไหม แล้วก็มีแค่10ตัวในทีม ตัวนี้ก็น่าจะขายทิ้ง เพราะว่าตัวนี้ได้จากกิจกรรม ขายทิ้งไป ก็10ตัว แล้วก็บัตรฝึกไป4ตัว ก็เหลือแค่6ตัว เหลือทีมแค่6ตัว โอเค แนวทางค่อนข้างดี สำหรับ ID เจ้าพระยานะ
ตรงที่ว่า
โอเคเลย โอเคเลย
การตอบโต้กลับของฝ่ายไทยในฐานะการทหาร จะตอบโต้กลับ เพราะเขาคิดว่าเราอาจจะไม่กล้าทำ นะแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นการตอบ
ได้อะไรมา
อย่าง
ฝึกเยาวชน เยาวชนผมไม่ใช้นะ
ผมเชื่อว่าทั้งสองอันดับ
เยาวชนพวกนี้ผมไม่ใช้ ผมใช้แต่ตัวฟาสมาฝึกแทนนะ ดอฟเฟนซี่ พวกนี้ได้บัตรฟรีอีกอันนึง มันบอกว่าพัฒนาเยาวชนให้ได้7ดาว 7ดาวคือ120ยากว่ะ กิจไอ quest นี้ยาก
ได้ใต้ตาเนี่ย
ด่านต่อไปได้อะไรวะ ได้นักเตะเหรอ 120 120เป็น400
บอกมาไป
160 อีก160แต้มเหรอ ดอฟเฟนซี่เล่นพรุ่งนี้บ่าย3ก็60แล้วก็ฟูรี่ อีก60ขาดอีก40แต้ม ก็ clean sheet อีก3ครั้ง ก็ครบ ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องเติม skill ให้กองหน้าเนาะ เติม skill อะไรดีวะ เติม set piece เนาะ เอาไว้ปั่นฟรีคิก เติม set piece ก่อน Versatile Attacker ในส่วนใหญ่มันจะใช้กับพวก AMC AMR เนาะ แต่ก็ ST ก็ได้นะ มันเหมือน Versatile Attacker มันเหมือนแบบรวม3อันอะ การจ่าย การเลี้ยง แล้วก็การยิงเร็วนะ การจ่าย การเลี้ยง การยิงเร็ว ส่วน set piece ก็จะรวม3อัน อย่างเช่น การยิงจุดโทษ เตะมุม เตะฟรีคิก อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะดีกว่าของพวกนั้น อันนี้คือบวก 40% นะ เนี่ย 2อันเนี้ยคือบวก 40% ไอตัวธรรมดาเนี่ยคือบวก 20% โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับ เท่านี้ อันนี้บัตรกี่วันวะเนี่ย เดี๋ยวแข่งก่อน แล้วค่อยมาใส่บัตรเนาะ น่าจะ1วัน 1ชั่วโมง การยิงกับจบสกอร์เหรอ ตัวที่พลังน้อยสุดแก่สุด ก็โรมันเพียส ยังเล่นได้อีกกี่ฤดูกาลวะเนี่ย อีก2ฤดูกาล retire 33 ใส่ไปก่อนนะ แล้วค่อยไปลุ้นว่าเขาจะอยู่ต่อหรือเปล่า
แต่เราไม่เคยเช็ค
ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน ถ้าอยู่ต่อเราก็ใช้ต่อนะ เราไม่ขาย โอเคอยู่ โอเค ถือว่าเล่น กิจกรรมวัดดวงได้ ค่อนข้างได้กำไรหน่อยๆ หน่อยนึง สไตล์สีเหลืองต้องใส่กองกลางเรามีไหมนะ เราจะเสริมตำแหน่งไหนไหมนะ จะซื้อเด็กมาปั้นรอหรือเปล่ามา มีตัว retire ไหมวะ ดูสิ นี่ตัว retire มันจะขึ้นสีแดงเนี่ยนะ อันนี้คือ retire แล้วเขาไม่ต่อสัญญานะ ถ้ามันจะต่อมันจะแบบ เนี่ยอาทิตย์ที่3เนี่ย มันจะบอกให้ต่อ อันนี้เราต่อไม่ได้แล้วนะ เห็นไหม มันจะขึ้น renew ไม่ได้เนี่ยเห็นไหม retire ถ้าเขาจะต่อเขาจะแจ้งเตือนว่า เอ้ยอยากอยู่ต่อ เราต้องซื้อใหม่3ตัว ก็เดี๋ยวผมไปหาซื้อพวก MR ML ไว้นะ ผมต้องไปหาซื้อพวก ปีก MR ML เพราะว่าโรมันเพียส31แล้วอะ31แล้ว อันนี้ลำหวานก็30แล้ว อีก2ฤดูกาล retire เอ้าทำไม retire เร็วแท้ อันนี้ก็2โรมันเพียสก็2ซื้อมาแล้วก็ปล่อยให้มันค่าเทามันลดลงเนาะ 2ตัวนี้ผมจะเล่นแบบ MR ML เนาะ อายุประมาณ17 18อะไรอย่างเงี้ยนะ17ก็ตัวเยาวชน18ก็ซื้อในตลาด แล้วก็ปล่อยให้มันค่าเทามันจมไปสัก 2-3 ฤดูกาลนะ อายุ21นู่นปั้น test fast ด้วยนะ <laughs> ก่อนอื่นต้อง test fast ด้วย นี่ แต่อันนี้มันดาวมันเยอะไปนะ เราต้องการประมาณสัก ดาวเยอะมันจะมีค่าเทาเยอะเห็นไหม ค่าเทาเยอะแล้วก็อัดช่องขาวได้ไม่เยอะนะ อย่างเราต้องซื้อตัวประมาณเนี้ย 40% เนี่ยประมาณเนี้ยซื้อได้ แต่เราไม่ได้อยากได้กองหลัง เราไม่ได้อยากได้ DC เราจะเอา ML MR นะ ประมาณนี้ เวลาเลือกตัว ประมาณเนี้ยเนี่ย 40-60% เนี่ย ซื้อมาไว้แล้วก็ฝึกตำแหน่งไป ฝึก skill ไปก็ได้ แต่ผมจะใช้ skill จากแพ็คพรีเมียม ผมจะปั้นทีละตัว ผมมาใช้ skill ไอเนี่ย นี่ skill จากตัวนี้ นี่อันนี้ เพราะว่ามันแจก ไม่มันใช่ไม่ใช่แจก เราต้องซื้อพรีเมียมตัวนี้ เราต้องซื้อพรีเมียมอันนี้เราถึงจะซื้อ ถึงจะใช้ไอ้นี้ได้ ไอ้ skill ตัวนี้ได้ วิธีการซื้อพรีเมียมก็ซื้อด้วยเงินจริง เงินจริงตัวนี้ อันนี้คือซื้อเงินจริง 214 บาท กับ เอ้ย อันนี้มันกล่องนี่ กล่อง premium box เฉยๆ เออ เอ้ย มันลดราคาแบบวะ อ๋อ มันลดราคาเพราะว่าเราซื้อพรีเมียมไอตัวธรรมดาไปแล้ว อันนี้น่าจะพรีเมียมแบบอัปเกรด พรีเมียมแบบอัปเกรดเป็น 214 จริงๆ มันน่าจะราคาประมาณ100กว่าๆนะ 159 169 ประมาณเนี้ย แต่ผมไม่ได้ซื้อไง ผมใช้ coin <laughs> เราใช้ coin shop เราก็จะไม่เสียตังค์สักบาทนะ เนี่ยฟรีแล้วก็มาที่ coin shop นี่เราก็ซื้อได้ อันนี้500อะไร500 coin อันนี้1,500แล้วก็เติมอีก1,000เราก็จะได้แบบระดับสูงขึ้น วิธีการหา coin shop ก็นี่ ช่วงนี้เกมคูณ2ก็แล้วแต่เพื่อนจะเล่น เกมไพ่ก็ดีนะ เกมไพ่ก็เล่นได้ เกมไพ่ก็แจกแต้มเยอะ แจก coin shop เยอะ ผมขี้เกียจเล่น Rise of Kingdom ผมโหลดมาแล้ว <laughs> แต่ผมไม่เล่น ผมลบออก <laughs> ผมโหลดมา ผมไม่เล่นนะ ก็คิดว่าไม่เล่นแหละ <laughs> ขี้เกียจเล่น โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ